สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับเมื่อวานนี้เราได้ฟังเรื่องคริสต์มาสตอนที่หนึ่งจุดกำเนิดของคริสต์มาสว่าคริสต์มาสเป็นวันที่พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกลงมาเกิดเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซูเมื่อ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมา วันนี้จะเป็นตอนที่สองคริสต์มาสตอนที่สองความพิเศษของวันคริสต์มาส คริสต์มาสพิเศษยังไงครับผมจะเริ่มต้นจากการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งข้อนะครับที่บันทึกไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักของพระเจ้าดังนี้ครับ ในยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นี่เป็นพระคัมภีร์ที่พูดถึงการที่พระเจ้าทรงลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับในวันคริสต์มาสผมอยากจะแบ่งปันความพิเศษของคริสต์มาสนะครับว่าคริสต์มาสพิเศษอย่างไรสี่ประการด้วยกันนะครับจากพระคัมภีร์สั้นๆตอนนี้ประการที่หนึ่งคริสต์มาสนั้น พิเศษเพราะเป็นคริสต์มาสแห่งความรักพระคัมภีร์เริ่มต้นว่าเพราะว่า พระเจ้าทรงรักโลก เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดคริสต์มาสก็คือความรักของพระเจ้าที่มีต่อคนในโลกนี้พระเจ้าคือใครครับพระเจ้าคือพระผู้สร้างโลกนี้และสร้างทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ พระเจ้าไม่ใช่พลังงานพระองค์ทรงมีสภาพบุคคล คือมีความคิดมีความรู้สึกมีความรัก มีเหมือนที่มนุษย์ทรงมี ดังนั้นพระผู้สร้างองค์นี้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาและพระองค์ทรงมีความรักต่อมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้าง คล้ายๆกับพ่อที่เป็นผู้ให้กำเนิดลูกก็จะรักลูกของตนเองฉันใดพระเจ้าผู้ให้กำเนิดมนุษย์ก็จะทรงรักมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างมาฉันนั้น นั่นก็คือพระเจ้า ทรงรักมนุษย์ อันที่สองที่เป็นความพิเศษของวันคริสต์มาสก็คือ เป็นคริสต์มาสแห่งการให้อันที่หนึ่งนี่คือคริสต์มาสแห่งความรัก อันที่สองก็คือคริสต์มาสแห่งการให้เพราะพระคัมภีร์วรรคต่อไปได้บอกวรรคแรกบอกว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกวรรคต่อไปได้บอกว่าจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ นี่ก็คือว่าเป็นคริสต์มาสแห่งการให้ประทานแปลว่าให้พระเจ้ารักมนุษย์โลกจึงให้ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาเกิดบนโลกนี้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจว่าคำว่าพระเจ้าให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาเกิดบนโลกนี้นั้น เป็นสำนวนไม่ได้เป็นการตีความตามตัวอักษรว่าพระเจ้ามี ภรรยาและมีลูกแล้วก็จุดส่งลูกมาเกิดบนโลกนี้ไม่ใช่ แต่คำว่าพระบุตรคือผู้ที่เมื่อเราเห็นแล้วทำให้นึกถึงพระเจ้า บุตรคือเมื่อมองหน้าลูกแล้วทำให้เราคิดถึงหน้าพ่อ เพราะลูกนั้นจะถ่ายทอดลักษณะใบหน้าท่าทางที่เหมือนคุณพ่อมา ดังนั้นในพระคัมภีร์นี้เป็นสำนวนแปลว่าพระเจ้าได้ทรงลงมาเกิดเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซู ถ้าใครได้เห็นพระเยซูได้เห็นพระลักษณะของพระเยซูก็จะระลึกได้ว่านั่นคือพระเจ้า ซึ่งการที่พระเจ้ามากำเนิดเป็นมนุษย์นี้เป็นการเสียสละสภาพของพระเจ้าที่มีฤทธิเดชอยู่บนสวรรค์มารับสภาพมนุษย์ที่จำกัดและอ่อนแอ เรื่องนี้ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าได้บอกว่า จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าเห็นไหมครับพระเยซูเป็นพระเจ้าแต่ไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะยึดถือไว้แต่กลับทรงสละพระองค์เองทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์เห็นไหมครับพระเจ้าบนสวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์รับสภาพมนุษย์ชื่อพระเยซูนะครับเป็นสำนวนก็คือบอกว่าส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์จริงๆแล้วก็คือพระองค์เองลงมาเกิดเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซูเมื่อใครเห็นลักษณะชีวิตของพระเยซูก็จะรู้ว่านั่นคือพระเจ้านี่คือความหมายของสำนวนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์จริงๆแล้วก็คือพระองค์นั่นแหละพระเจ้านั่นแหละลงมาเกิดบนโลกเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซูเป็นคริสต์มาสแห่งการให้เพราะพระองค์ต้องเสียสละฐานะสูงสุดแห่งจักรวาลนี้มาเกิดเป็นมนุษย์ที่ต่ำต้อย อันที่สามเป็นคริสต์มาสแห่งความเชื่อเพราะประโยคต่อไปได้บอกว่าเพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น เพื่อทุกคนที่วางใจคำว่าวางใจแปลว่าอะไรครับแปลว่าเชื่อและศรัทธา เชื่อและศรัทธาเรื่องอะไรครับทุกคนที่เชื่อและศรัทธาเรื่องอะไรครับเรื่อง พระเยซูเป็นพระเจ้าลงมาเกิด เป็นมนุษย์เพื่อมาตายเพื่อรับบาปของมนุษย์ คือคนที่เชื่อและศรัทธาในเรื่องนี้ เป็นคริสต์มาสแห่งความเชื่อคือถ้าใครก็ตามที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์และมาเกิดบนโลกนี้เป็นมนุษย์เพื่อมาตายเพื่อรับบาปของมนุษย์ไป คนที่เชื่อเช่นนี้ก็จะได้รับความรอด ก่อนจะถึงเรื่องได้รับความรอดบาปคืออะไรก่อนครับบาปคืออะไรครับคำจำกัดความบาปคือความคิดนะครับคิดก็บาปแล้วความคิดหรือการกระทำที่ขัดแย้งกับจิตสำนึกและมโนธรรมของเราอะไรก็ตามถ้าพี่น้องทำแล้วมันฝืนกับจิตสำนึกมันฝืนกับมโนธรรมของท่านเช่นอยู่ๆเราไปขโมยของคนเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นบาปเพราะมันฝืนกับความคิดของเราฝืนกับจิตสำนึกฝืนกับมโนธรรมของเราบาปคือความคิดหรือการกระทำอะไรก็ตามที่ขัดแย้งกับจิตสำนึกและมโนธรรมของเรา และบาปเนี่ยครับเป็นต้นเหตุของปัญหาและความทุกข์หลายอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ดังนั้นถ้าเราจะทำให้ชีวิตของเราหมดทุกข์และมีความสุขเราไม่จำเป็นต้องไปหาของดีตามที่ต่างๆเพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแต่เราต้องเอาของไม่ดีออกไปจากตัวเราเพื่อจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นก็คือต้องเอาบาปออกไปจากตัวของเรา และบาปนี้คือการไม่เชื่อฟังพระเจ้านี้นอกจากทำให้ชีวิตของเรามีปัญหาต่างๆมากมายบนโลกนี้ทุกปัญหาเกิดจากบาปทั้งหมด และ ความบาปไม่เพียงแต่จะมีผลบนโลกนี้เท่านั้นที่ทำให้เราต้องเจอความทุกข์เจอปัญหาแต่ความบาปยังมีผลต่อชีวิตหลังความตายของเราด้วยร่างกายของเรามีจิตใจและจิตวิญญาณเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปร่างกายเราจะถูกฝังถูกเผาบริจาคให้โรงพยาบาลอะไรก็ตามแต่เราจะมีชีวิตหลังความตายคือวิญญาณของเราจะต้องไปอยู่ในที่ใดอีกที่หนึ่งการที่เราทำความบาปวิญญาณของเราจะไม่ได้ไปอยู่ในที่ที่มีพระเจ้าแต่จะเป็นอยู่ในที่ที่ไม่มีพระเจ้าแต่ถ้าเราเชื่อเพราะนี่คือคริสต์มาสแห่งความเชื่อถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซูมาตายที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าไถ่บาปให้เราได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับนั่นก็คือข้อที่สี่พระเจ้าทรง รักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์คริสต์มาสสุดท้ายก็คือคริสต์มาสแห่งความหวังหวังว่าอะไรครับหวังว่าจะมีชีวิตนิรันดร์ คนบาปนั้นหมดหวัง คนบาปนั้นไม่มีความหวังแล้ว เขารู้ว่าเขาทำความบาป และเขาจากโลกนี้ไปวิญญาณของเขาจะไปอยู่ในที่ที่ไม่มีพระเจ้า ก็คือสิ้นหวังหมดหวังที่จะได้อยู่กับพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าแห่งความรัก คริสต์มาสแห่งความรัก คริสต์มาสแห่งการให้ คริสต์มาสแห่งการเชื่อ ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์มาตายที่ไม้กางเขนแทนบาปแทนแล้ว อันสุดท้ายก็คือ คริสต์มาสแห่งความหวัง เราจะมีความหวัง เพราะพระคัมภีร์บอกว่าคนที่เชื่อเช่นนั้น เชื่อว่าพระเจ้ามาเกิดในวันคริสต์มาสเพื่อมาตายเพื่อไถ่บาปของเรา คนที่เชื่อนั้นจะไม่พินาศ วงเล็บในบึงไฟนรกในที่ที่ไม่มีพระเจ้า แต่มีชีวิตนิรันดร์วงเล็บชีวิตเป็นอมตะและอยู่กับพระเจ้าตลอดไป นี่คือความพิเศษของคริสต์มาสทั้งสี่ประการ คริสต์มาสแห่งความรัก คริสต์มาสแห่งการให้ คริสต์มาสแห่งความเชื่อ และคริสต์มาสแห่งความหวัง ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้พบกับความพิเศษของวันคริสต์มาสในวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาปีนี้ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันพิเศษ คือวันคริสต์มาสซึ่งมีสิ่งที่พิเศษสี่ประการ คือเป็นคริสต์มาสแห่งความรัก พระเจ้าสำแดงความรักให้แก่เราโดยพระองค์ทรง ลงมาเสียสละชีวิตของพระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อ จะมาตายเพื่อไถ่บาปเรา และถ้าเราเชื่อเช่นนั้น เราจะมีความหวังที่ จะไปอยู่กับพระเจ้าบน โลกใหม่ ฟ้าสวรรค์ใหม่ เป็นอมตะตลอดไปนิรันดรขอพระเจ้าให้คนทุกคนที่ได้ยินได้ฟังข่าวสารนี้มีความหวังและพบกับพระเจ้า แห่งวันคริสต์มาสในปีนี้ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วย เหตุผลหนึ่งซึ่งพระเจ้าลงมาเกิดบนโลกนี้นอกจากการปลดทุกข์ยากต่างๆออกไปจากชีวิตจิตใจร่างกายความบาปออกไปแล้ว ยังเป็นเรื่องของการรักษาโรคด้วย พระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองมันได้บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจ เมื่อเราสั่งให้โรคภัยเจ็บออกมันจะต้องออกไป อาเมนไหมครับ พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซู เรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นบัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากร่างกายของทุกคนที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมนะครับถ้าท่านอยากจะฟังมานาอาจารย์ใหญ่นะครับได้ตลอดเวลาท่านสามารถที่จะไปนะครับดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันของคริสตจักรนะครับเมล็ดพันธุ์ของเราทั้งในระบบนะครับ iOS และระบบ Android นะครับในนั้นท่านก็จะสามารถฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศฟังคำสอนฟังประสบการณ์ชีวิตและได้เรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้นะครับตลอดเวลานะครับพบกันใหม่นะครับท่านสามารถจะบอกเพื่อนๆของท่านให้เข้ามาฟังมานาจารย์ใหญ่ได้นะครับทุกวัน เก้าโมงเช้านะครับและยังมาติดตามย้อนหลังได้ใน Facebook และใน YouTube พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 ท่านมี
พระองค์ท่านมีพระองค์แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข